สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งสวน สวนก็จะเป็นโล่งๆเนาะจ้ะ อันบ่ทันได้ปลูกหยังใด นู่นเห็นบ่พี่น้อง มันจะเป็นโล่งๆ บ่ทันได้เอาหยังลง คันเสียลงก็ว่ามันเป็นฝน มันเป็นฟ้าเป็นฝน ก็ย้านมันยุบ คิดบ่ออกว่าสิปลูกหยังนำหั้นล่ะ หน้าฝน ปกติของกินมันสิเต็มสวน อันนี้มันบ่มี สิมีหยังตกค้างแหน่กันนี่จ้ะ แตงไทยเรานะจ๊ะ นี่จ้ะพี่น้อง อืม แตงไทย แตงไทยหนึ่งหน่วย สองหน่วย หน่วยก็สิบ่งามปานใดเด้อจ้ะ สามหน่วยพู้นพี่น้อง สี่หน่วย <laughs> แตงไทย แตงไทย แตงไทยเหงาเดียวได้นี่พี่น้องนี่ นี่เงาเดียวได้นี่ นี่เงามันนี่เงาเดียว มันก็ข้านเครือไปเนาะโห ที่นี่บางพลีสมุทรปราการนะคะ อืม เดี๋ยวพี่น้อง นี่เงาหนึ่ง เงานี่คือบ่เห็นหมากมันบุ นี่ก็เงาหนึ่ง ต้นนี้บ่ได้ปลูกเด้จ้ะพี่น้อง เป็นหมากแตงมันขึ้นเอง หมากแตงเหี้ย มันขึ้นเอง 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 แต่มันไม่เป็นลูก มันเป็นบักแตงบ่ล่ะพี่น้อง หรือบักแคนตะหลอกตะลูกไปจังสันบ่ คือบ่เห็นมันจอหมากจอหน่วย หือ อืม มะเขือพวง เฮ้อ ทำไมมันเป็นเยี่ยงนี้ สงสัยสิไปเอา เอา เอาใหม่มาอันนั้นพี่น้อง เอามาซักขำมัน อุยตะ มันเป็นเพีย สิได้ไปละลายอันนั้น ขี้เถ้า หรือไม่ก็ไอ อันนั้นพี่น้อง เอ อิหยังวะ อืม จะแม่นออก บ่ชื่อยากอะโพด ข้อยสิว่าอิหยังล่ะ ข้อยก็เว้าบ่ออก อืม อืม เห็นบ่พี่น้อง มันเป็นโล่งโจ้ง บ่มีหยัง ยังอยู่ในต้นผักอีตู นี่ สิได้ขุดคูขุดคลองมันขึ้น ยกคลองยกคูมัน ฝนตกสะ นี่อันนี้ อิหยังล่ะพี่น้อง ไอ้ บักถั่วดิน บักถั่วดิน บักถั่วดินมันอัน ข้อยเอาเปียกมันมาถิ่มตอนได้ถั่วดินดิบๆมา เอาเปียกมันมาถิ่มมันขึ้นพี่น้อง โอ้ย เบิ่งเบี้ยผักอีตูกับเบี้ยใบกะเพราขึ้น สะสายาย หมูฮูง ต้นพี่น้อง ต้นดั้งต้นเดิม สละบักจก หมากจกอยู่ไส ไปขุดอัน ข้างขุดคูขี้ดินสะหนีเบิด มีหม้องหนึ่ง สิเอาจั่งใดกับมันดีวะ ต่อท่อให้มันพุ่งไปพู้นเลยบ่ บักหุ่งก็ตายไปสองต้นสามต้นแล้วพี่น้อง โอ้ย บักหุ่งมันยุบตายไปสามต้นแล้ว เนี่ยต้นหนึ่งอยู่หม้องนี้ก็เอาถิ่มไปละ มันโอ โอ้ย บ่ได้เอาดินมาถมหากมันต้น เนี่ยกำลังเป็นหน่วยพี่น้อง มันคือหกแท้ โอ้ย ยังว่าลิ้นฟ้าตัด อันนี้มันแตกขึ้นงามคัก มันมีขากล้องเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดพอกำกานี่เฮ็ดหยังก็ได้พี่น้องเอ้ย บ่เลยบ่มีอันนี้มัน ผักกระโดด โอ้ ผักกระเดา ผักกระเดาต้นนี้กินแซ่บคัก